ผมจะมารีวิวท่อ Kman นะครับ อันนี้ผมสั่งมาทาง Shopee ครับ ประมาณหกร้อย หกร้อยกว่าบาทครับ รวมค่าส่งก็ประมาณเกือบเจ็ดร้อย เป็นท่อ Kman ผ่าหมกนะครับ เขาว่าผ่าเงียบ อันนี้ก็ลองใช้มา อันนี้ลองใช้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ ท่อเป็นคอสแตนเลสนะครับ ก็จะมีโลโก้เชื่อมมา พอดีที่บ้านฝนตก รถไม่ค่อยได้ล้างเลยนะครับ รถสกปรกมาก ท่อ Kman ก็จะประมาณนี้นะครับ มีมอก มีเพจติดท่อไว้ แล้วก็มีแยกปลายคอกับ แยกปลายกับคอนะครับ รูท่อเปื้อนมากเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ รูท่อ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นเห็นไหม เดี๋ยวเราลองมาติดเครื่องให้ดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงฟังเสียงรอบเดินเบาก่อนนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้
อ้าว
เดี๋ยวเราลองเบิ้ลรอบตัดดูนะครับเดี๋ยวจะมาลองนะครับ ความเร็วความเร็วออกปกตินะครับ
เอาไปแล้ว
ซูมเข้าซูมเข้าซูมเข้าซูม
ว้าวว้าว
เดี๋ยวนี้จะลองจะลองออกแบบแรงๆดูนะครับ
ไปโน่นแล้ว พาผมไปโน่นแล้ว
เดี๋ยวนี้จะลองออกแบบกล่องตัดนะครับ
เอาให้ เอาก่อน
สำหรับเสียงท่อในวันนี้ น่าจะโอเคใช่ไหมครับ เสียงในเสียงจริง มันไม่ค่อย ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับมันเป็นท่อผ่าหมกก็ลองใส่หูฟังเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนครับ